สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาแจ้งความคืบหน้าหรือตอบคำถามพี่น้องคนนี้ฮะที่ เห็นเนี่ยที่ถามเข้ามาตอนที่ทำคลิปภูเขาน้ำแข็ง A68A นะฮะ ว่าเป็นอย่างไรฮะก็มาแจ้งความคืบหน้ากันไม่ทราบว่าดูอยู่หรือเปล่าหรือคงหายไปแล้วไม่รู้ ก็ไม่เป็นไรครับก็มาบอกมาเล่า สู่กันฟังกับพี่น้อง ทุกคนด้วยครับ ก็ ดังที่ว่านะเมื่อ3ปีมาแล้ว3ปีที่แล้วฮะที่ ภูเขาน้ำแข็งยักษ์ A68 นะฮะหลุดออกมาจากหิ้งน้ำแข็งลาเซนซีนะฮะที่เป็นส่วนหนึ่งของคาบสมุทรแอนตาร์กติกา เมื่อเดือนกรกฎาคม 2560 ที่ผ่านมาซึ่งผมทำคลิปให้ดูไปฮะ แล้วก็มันก็จะลอยอย่างเป็นอิสระฮะลอยไม่มีใครขวางมันหรอกครับ แต่ก็คง เขาว่ากันว่าจะถึงการล่มสลายในอนาคตนะฮะเพราะขนาดมันหดลงเรื่อยๆตอนนี้ที่น่าตกใจก็คือมันแตกออกเป็นส่วนๆนะฮะตอนนี้กลายเป็นภูเขาน้ำแข็ง ไอ้น้ำแข็งแม่เนี่ยก็คือตัว A68A เนี่ยครับที่เราจะพูดถึงกันนะฮะส่วนน้ำแข็งลูกเนี่ยแตกออกไป5ชิ้นส่วนนั่นเขาก็ตั้งก็คือ A68B 68C 68D นะครับ EF ฮะก็ตามลำดับของเขานะครับอันนั้นเราไม่ต้องไปพูดถึงมันฮะเพราะว่าไอ้ที่เรากังวลใจกันอยู่น่ากังวลใจคือภูเขาน้ำแข็ง A68A นะฮะที่จัดว่ามันเป็นภูเขาน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลกฮะซึ่งผมเคยเปรียบเทียบ ให้ดูแล้วในคลิปที่แล้วนะฮะเมื่อ2อาทิตย์ก่อนเนี่ยได้ลอยขึ้นไปทางเหนืออย่างช้าๆซึ่งมันก็คงลอยตาม ลงไปตามละติจูดที่ต่ำกว่าตามปกติของ การเคลื่อนตัวในของโลกนะฮะซึ่งเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยลอยไปใกล้กับ เกาะเซาท์จอร์เจียฮะดินแดนพ้นทะเลของสหราชอาณาจักรในมหาสมุทรแอตแลนติกตอนใต้นะฮะ บรรดานักวิทยาศาสตร์ก็โอ้โหหวั่นกันเหลือเกินระบุว่านี่เป็นสถานการณ์อันตรายต่อระบบนิเวศที่เปราะบาง ที่กำลังเจริญเติบโตรอบเกาะดังกล่าวฮะเพราะการเคลื่อนเข้ามาประชิดเกาะจะขัดขวางการกินน้ำกินอาหารของแมวน้ำและนกเพนกวินแถม มันก็คือเป็นการละลายของภูเขาน้ำแข็งยังปล่อยน้ำจืดลงสู่มหาสมุทรโดยรอบด้วยก็ทำให้ เสียระบบนิเวศไปครับเรียกกันง่ายๆครับก็กลัวกันแบบนั้นแต่ล่าสุดฮะก็มีการใช้ข้อมูลจากดาวเทียม4ดวงแตกต่างกันคือเครื่องวัดระยะสูงบนดาวเทียมขององค์การอวกาศยุโรปดาวเทียมของ องค์การนาซาฮะนักวิทยาศาสตร์จากศูนย์สังเกตการณ์และการสร้างแบบจำลองขั้วโลกแห่งมหาวิทยาลัยลีด ในประเทศอังกฤษเขานะได้ประเมินรูปร่างที่เปลี่ยนแปลงไปของภูเขาน้ำแข็ง A68A ได้เป็นครั้งแรกนะฮะครั้งนี้ก็เนี่ยอย่างพี่น้องเห็นนะครับพบว่าอัตรา การละลายเฉลี่ยอยู่ที่ 2.5 เซนติเมตรต่อวันนะวันหนึ่งก็บางลงไปเรื่อยๆคือง่ายๆบางฮะน้ำแข็งเขาต้องการให้มันบางฮะและในขนาดที่ขนาดนี้นะฮะธารน้ำจืด ไหลลงสู่มหาสมุทรโดยรอบเนี่ยก็คือ767ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเทียบเท่ากับการไหลออกของแม่น้ำเทมส์ ในอังกฤษถึง12เท่า ก็คงจะหายใจคล่องคอคล่องจมูกกันขึ้นมาหน่อยสำหรับนักอนุรักษ์นิยมธรรมชาติในโลก ก็ต้องจับตากันต่อไปว่ามันจะละลายตามที่คำนวณไว้ไหม ถ้าละลายตามนี้ก็น่าจะหมดปัญหานะฮะแต่ที่จะมีปัญหาต่อก็คือถ้ามันเคลื่อนไปใกล้ๆแล้วก็น้ำจืดละลายไปมันสัตว์น้ำที่ว่ายอยู่รอบเกาะมันจะมีปัญหาอะไรหรือไม่ครับพี่น้องสวัสดีครับ